ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเดินทางเข้าสู่ช่องของบิ๊กตี๋ชี้บอลนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านไปติดตามนะครับผมฟุตบอลตูรอนนะครับทัวร์นาเมนต์ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับรายการนี้จะใช้เด็กอายุไม่เกิน 20 ปีทำการแข่งขันนะครับวันนี้ทีมชาติฝรั่งเศส U20 นะครับจะพบกับทีมชาติเม็กซิโก U20 นะครับดูแล้วผลงานของฝรั่งเศสนี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับใน 3 นัดที่ผ่านมาเรามาดูผลงานของการพบเจอกันของทั้งสองคู่นี้กันหน่อยดีกว่านะครับการพบเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดปรากฏว่านะครับทีมชาติฝรั่งเศสสามารถเอาชนะไปได้ถึง 4 ครั้งทีมชาติเม็กซิโกชนะฝรั่งเศสได้ 1 ครั้งดูแล้วความน่าจะเป็นวันนี้ต้องบอกว่านะครับฝรั่งเศสเหนือกว่าเม็กซิโกพอสมควรนะครับส่วนผลงานนะครับล่าสุดในรายการนี้นะครับของทางด้านฝรั่งเศสละกันนะครับฝรั่งเศสที่ทำผลงานได้ดีนะครับ3เกมที่ผ่านมานะครับเอาชนะทางด้านซาอุดิอาระเบียได้2-1นะครับแล้วก็เสมอกับทางด้านมาลีนะครับ1-1นะครับและเกมล่าสุดก็คือเอาชนะทางด้านนะครับผมทีมชาติปานามาได้2-1ครับทำผลงานค่อนข้างใช้ได้นะสำหรับฝรั่งเศสเองส่วนทางด้านนะครับผลงานของเม็กซิโกเองในรายการนี้ถือว่าทำผลงานได้ไม่ได้ขี้เหร่นะครับถึงแม้จะสะกดคำว่าชนะยังไม่เจอนะครับแต่ก็ยังไม่แพ้ใครนะสำหรับทางด้านเม็กซิโกนะครับไล่ตั้งแต่ครับเอาเสมอทางด้านเดนมาร์กได้3-3เสมอญี่ปุ่นได้2-2แล้วก็เกมล่าสุดนะครับเสมอกับทางด้านคองโก3-3นะครับผมรูปเกมวันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าฝรั่งเศสน่าจะดูดีกว่านะครับแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าทีมชาติฝรั่งเศสชุดนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเจนจัดมากมายนักนะครับผมทำประตูได้ไม่ขาดลอยเท่าไหร่นะแต่ดูแล้ววันนี้นะครับฝรั่งเศสอยู่ในบ้านของตัวเองแล้วก็น่าจะเล่นเอาใจแฟนบอลเป็นรอบคัดเลือกเป็นเกมสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้น่าจะเต็มที่น่าจะโชว์ฟอร์มหน่อยสำหรับฝรั่งเศสผมมองแล้วค่ำคืนนี้มีโอกาสเหมือนกันนะสำหรับฝรั่งเศสน่าจะนะครับ เฉือนชนะทางด้านเม็กซิโกได้ถึงแม้ว่าจะฝืดหน่อยแล้วครับผมเพราะว่าดูจากเกมในหลายเกมที่ผ่านมาฝรั่งเศสค่อนข้างที่จะฝืดพอสมควรแต่ท้ายสุดก็น่าจะเอาตัวรอดจากการเอาชนะทางด้านเม็กซิโกได้นะครับแต่ถ้ามาเร็วน่าจะไหลนะครับสำหรับคู่นี้ผมก็แนะนำให้เชียร์ทีมอย่างทางด้านฝรั่งเศสแหละครับผมน่าจะมีโอกาสทำให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเชียร์ที่ทีมชาติฝรั่งเศสไปได้เลยสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับเข้ามาเป็นสมาชิกในบ้านผมแล้วกันนะครับตอนนี้ผมพร้อมที่จะมอบเสื้อฟุตบอลนะครับมอบให้กับท่านใดที่ต้องการเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับ ในบ้านผมนะครับมอบเป็นของขวัญให้กับท่านสำหรับวันนี้นะครับ จัดไปที่ฝรั่งเศสนะครับเด็ดชัยนะครับสวัสดีครับ ก็เฮง